1 2 3 action สวัสดีค่ะทุกคนเราขอเปิดคลิปกันตอนนี้เลย ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็คือเป็นวันที่ 2 ที่เราไปทำแลบนะคะก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการแบบ recap คร่าวๆเกี่ยวกับว่า นิสิตแพทย์ปี 2 ที่กำลังจะจบปี 3 เนี่ยทำแลบอะไรแต่ก็อาจจะไม่ได้มีครบทุกแลบเพราะว่าบางแลบก็ถ่ายไม่ได้หรืออะไรต่างๆ ก็มาดูกันค่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะ น่าสนใจและมีสาระเริ่มกันเลย
แต่ก็ยังไม่เคย
หมอมั่นใจแค่ไหนครับ
มั่นใจมากค่ะว่าจะไม่โดน
หมอรีบเจาะก่อนหมอจะได้ไม่โดนเจาะ
ใช่ใช่
ไอ้นี่เจอเลยนะ
ที่ดังแล้ว
คือตอนนี้
มีกำมือ
อย่าดิเดี๋ยวมันไม่
เช็ดวนในออกนอกอ่ะ
วนในออกนอก
One hand นะครับ one hand
สู้
มือเดียวนะครับมือเดียว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นะ ลงไป พอไหนลองดอสิดอเลยดอเลย ดึงอ้าวอย่าถอยสิมือไม่นิ่ง ได้แล้ว มือให้นิ่ง มือที่จับเข็มมาให้นิ่งเลย
พอแล้วไหม
โอเค สำลี
เลือดดำเหมือนกันเนี่ย
ถูกแล้วก็เลือดดำอ่ะดึงออกมาเลย โอเคเก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมาก
ปักลงคิ้ว กดออกแรงเลยออกแรงนั่นแหละ ไม่ต้องพุชไม่ต้องพุชมันดึงเข้าไปเอง
เก่งมาก
เก่งมาก เก่งมากเป็นลมยังคนนี้
สวัสดีค่ะทุกคนก็คือนี่คือเราคนเดิมกับต้นคลิป แต่ว่า เป็นลุคนะคะ นี่คือแบบเหมือนเป็น a whole new person ก็คือผมสวยมาก โอเคค่ะ ก็เนื่องจากตอนเราไปถ่ายรีวิวแลบนะคะ มันจะมีความแบบว่าไม่สามารถสะดวกที่จะพูดคุยหรือว่าบอกรายละเอียดในคลิปแลบนั้น หรือว่าทำอะไรหรือความรู้สึกทำอะไรเป็นยังไงแบบเป็นยังไง เราก็เลยจะมารีวิวแบบว่าเล่าให้ฟังทีหลัง ซึ่งตอนนี้สมองก็เริ่มเลือนๆแล้วก็เริ่มลืมไปแล้ว แต่ว่าก็จะพยายาม ขุดคุยออกมาเพื่อให้ทุกคนรับรู้แล้วก็ เรียกว่าอะไรสมจริงมากที่สุด ใช่ แล้วก็disclaimer อย่างหนึ่งก็คือ ระหว่างที่เรา ทำแบบนั้นก็ติดโควิดค่ะทุกคน ก็เลย เป็นแลบชดเชยที่ สร้างขึ้นมาทีหลังเรียกว่าอะไรแบบว่าคุณครูแบบอาจารย์ทุกท่านใจดีมากๆ แล้วก็จัดแลบให้เราอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เราได้ทำแลบ ให้เหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นที่ไม่ติดโควิดมากที่สุด แต่ว่าเราติดโควิดนั่นเอง ก็วันแรกที่ไปเลยก็คลิปแรกที่ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นการเจาะเลือดนั่นเองค่ะ เราก็เคยได้ยินมาแหละว่าเดี๋ยวต้องเจาะเลือดนะ แต่ก็แบบไม่คิดว่ามันจะแบบ1 2 3ปุ๊บนักเรียนเจาะเลยอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกคือเขาให้ซ้อมก่อนนู่นนี่นั่นก่อนแต่ว่า คือมันก็ยังคงน่าตื่นเต้นอยู่ดีสำหรับ คนปกติที่วันหนึ่งก็ไปเจาะเลือดแขนเพื่อนเพื่อเอาเลือดออกมาอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องทำนะคะเพราะว่าเราเป็นอะไรคะเราเป็นนิสิตแพทย์นั่นเองค่ะ ก็อาจารย์แต่ว่าทุกการเจาะเลือดนะคะก็จะมีอาจารย์คุม ประกบข้างอย่างนี้แล้วก็อาจารย์ก็จ้องแล้วก็คือเรียกว่าปลอดภัยเพราะว่าอาจารย์ไม่ปล่อยให้เราคลาดสายตาเลยแล้วเราก็ไม่ปล่อยให้อาจารย์คลาดสายตาเราเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์หนูจะทำแล้วนะคะหนูจะจิ้มแล้วนะคะมันโอเคไหมคะอย่างงู้นอย่างงี้งั้นก็คือแบบมันก็คือความไม่มั่นใจแล้วก็ความตื่นเต้นประหม่าแล้วก็คือเพราะเราเป็นคนแรกๆที่เริ่มเจาะใช่ไหมคะก็จะมีเพื่อนจำนวนมหาศาลยืนมุงเราอยู่ <laughs> แล้วก็ตอนสอบเราก็เป็นคนเจาะเลือดให้เพื่อนเหมือนกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีเราได้เลือดออกมาอย่างสวยงามและเพื่อนไม่เจ็บมากแต่เจ็บนิดหน่อย <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนมาณที่นี้นะคะขอบคุณค่ะ เราก็จะตัดภาพไปอีกแลบหนึ่งซึ่งเป็นแลบที่ ทำลายทรัพย์สินมากที่สุดทรัพย์สินอันนั้นก็คือเสื้อกาวของเรานั่นเองค่ะซึ่งเสื้อกาวของเรานั้นได้เดี๋ยวก็จะมีวิดีโอขึ้นนะคะก็คืออารมณ์เสื้อมัดย้อม <laughs> คือมันคือการย้อมแกรมแบคทีเรียนะคะซึ่งสี Gram stain เนี่ย ก็ถ้าเกิดใครที่เคยย้อมจะรู้ว่าค่อนข้างจะติดเสื้อผ้าและติดตัวได้ดีเป็นอย่างยิ่งเป็นผ้ามัดย้อมเลยก็ไม่เป็นไรค่ะก็นับเป็นประสบการณ์ที่ดีก็คืออาจารย์อ่ะจะให้เราซ้อมเยอะมากเพราะว่า Gram stain เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอันที่ต้องสอบนะคะเป็นอันที่เราค่อนข้างกลัวเพราะว่าการย้อมแกรมเนี่ยจะบ่งบอกได้เลยว่าชนิดของแบคทีเรียนั้นคืออะไรแต่ทุกคนคือมันจะมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในการย้อมแกรมได้แบบว่าเราทิ้งตัวนี้ไปไว้นานเกินไปเราทิ้งตัวนี้ไว้สั้นเกินไปเราล้างสีออกไม่หมดเราทิ้งซาฟานินนานเกินหรือว่าอะไรต่างๆที่อาจจะทำให้สีผิดเพี้ยนได้ ซึ่งนำมาสู่ความชิบหายในการบอกข้อมูลเราว่า แบคทีเรียตัวนี้เป็นแกรมอะไรซึ่งถ้าเราบอกผิดเราก็ตอบผิดใช่ไหมคะแต่ว่ามันแบบค่อนข้าง sensitive แต่ว่าถ้าเราทำตามที่เขาบอกเป๊ะๆมันก็คงจะได้ค่ะตามหลักการแล้วมันจะได้แต่ว่าถามว่าตอนซ้อมมีผิดพลาดบ้างไหมก็คือ มีหลายครั้งเลยค่ะที่แบบย้อมแกรมบวกเป็นแกรมลบแกรมลบเป็นแกรมบวก ซึ่งก็โทษใครไม่ได้นอกจากโทษตัวเองนะคะก็คือเราต้องสอบ ส่องกล้องจุลทรรศน์เองหลายอันเลย สิ่งที่เด็กทุกคนกลัวนะคะคือความตื่นเต้นค่ะเด็กทุกคนก็คือน้ำผึ้งเองคือสอบปฏิบัติอะมันไม่เหมือนสอบทฤษฎีใช่ไหมสอบทฤษฎีก็ทำทำไปเรื่อยๆก็คือตอบได้ก็ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ก็เดาสอบปฏิบัติมันก็คือ การที่เราต้องทำจริง แล้วมันจะมีความโลภเมื่อเราสอบเราไม่ได้สอบคนเดียวตอนที่เราสอบอะนะเราไม่ได้สอบคนเดียวใช่ไหมในห้องก็คือมีเพื่อนหลายคนอยู่ในห้องก็นั่งห่างๆกันอะไรเงี้ยพอสอบใช่ไหมทุกคน มันจะมีความโลภแบบเราก็หานู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเขาสอบของเราไปแต่พอเพื่อนเริ่มเสร็จเร็วก่อน <laughs> ของเราก็จะเป็นแบบว่าเพื่อนจะเสร็จมันจะมีคนที่เสร็จก่อนแล้วตอนนั้นน่ะเรายังหา plane ที่จะดูไม่เจอด้วยซ้ำแล้วเพื่อนก็แบบอาจารย์คะเสร็จแล้วค่ะอาจารย์คะเสร็จแล้วค่ะอาจารย์คะเสร็จแล้วค่ะ มือสั่นด้วย เรียนแลบวันแรกเป็นไงบ้างคะ
สบายครับเหมือนแบบ
ชิลมาก
อารมณ์เหมือนนอนอยู่บ้านน่ะอารมณ์สบายประมาณนั้นเลย
โอ้คือแบบทำได้ทุกอย่างง่ายมาก
คือสบายคือแบบใช้มือเดียวอ่ะใช้มือเดียว
one hand technique
อ่าชี้นิ้วสั่งเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟังหน่อยฟังหน่อยเอ้ยอย่างนี้ฟังฟังฟังนี่ฟังนิดนึง
อย่าทำตามนะคะ น้องนิวคะ review เมื่อเช้าเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะเหนื่อยมากแล้วก็เจาะเลือดแล้วเลือดเพื่อนพุ่ง เป็นน้ำตกรู้สึกผิดมากแต่หนูไม่ผิดแต่ผิด
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนผิดพลาดกันได้แต่อย่าบ่อยสงสารเพื่อน
ใช่ทุกคนเป็นครั้งแรกใช่ไหม
เมื่อกี้เราไปตรวจฉี่กันมานะคะเป็นไงบ้างคะ
ม่วงฮะ
ยังไม่ใช่นะคะก็ไปตรวจฉี่แล้วก็มีแบบ test strip แล้วก็ส่องกล้องจุลทรรศน์ด้วยนะคะ
ใช่เมื่อกี้เจอ red blood cell ด้วยเอาหนึ่งอันหนึ่ง
เพื่อนสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ต่อไปเราจะทำอะไรคะ
ต่อไปไม่รู้อ่ะ
ก็คิดว่าเป็น
สเมียเชื้อ
สเมียเชื้อค่ะทุกคน เทีย
จำไม่ได้
มาต่อกันที่แลบต่อไปนะคะ คือตรวจปัสสาวะค่ะมันมีความ <laughs> กระด้างกระเดื่องมีความอายนิดนึงแบบเธอเดี๋ยวเราไปฉี่ให้นะแล้วก็เอาฉี่เราใส่กระปุกไปให้อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีความเขินอายนิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็อยากจะดูประสิทธิภาพของฉี่ตัวเองนะคะทุกคนก็เลยเข้าไปฉี่แล้วก็เอามาตรวจเองกันหมดเลยว่าเป็นยังไงก็มีผลที่หลากหลายจากเพื่อนหลายๆคนค่ะเย้ตอนนี้เราเสร็จวันที่1แล้วนะคะแลบเรากำลังกลับบ้านกันค่ะน้องดาวเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากค่ะ
แต่ว่าสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ เพิ่งกินนมช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ กลับบ้านกันค่ะ
ไอ้มิ่งกลายเป็นไดเอทแทน
เมื่อกี้เราไปทดสอบเลือดมานะคะ มันคืออะไรนะ random
Random Plasma Glucose
ใช่ แล้วก็น้ำตาลต่ำมากค่ะทุกคน สุขภาพดีเวอร์ ความโดนใจค่ะ
เรากำลังจะไปทำแลบมาลาเรียมาลาโรค่ะมาลาโร
รอค่ะว่าคืออะไรวะ
ไม่รู้เห็นดีไหม
จริงๆแล้วปี2อะแลบเนี้ยมันต้องแบบใช่ไหมตามที่เราบอกไปตามต้นคลิปตามต้นคลิปนะคะ ว่าแบบมันต้องแบบเรียนแล้วก็แลบเรียนแล้วก็แลบแล้วก็แลบแต่เพราะว่าสถานการณ์อะไรต่างๆ ก็ต้องเป็นเรียนแล้วก็แลบทีเดียวเลย มันก็เลยทำให้เราตื่นเต้นและทุกคนตื่นเต้นในการใส่เสื้อกาวมากนะคะ คือจริงๆไม่ใช่ให้ความรู้ทุกคนอันเนี้ยค่อนข้างจะคล้ายกับกาวของพี่ปี4กับปี5แต่ว่าจริงๆคือตามหลักการแล้วมันคือคนละกาวกันนะคะ แล้วก็ตอนเราปี3ขึ้นปี4นะคะ เราจะได้รับพิธีรับเสื้อกาว ซึ่งก็คือเหมือนการเป็นรับเสื้อกาวที่จะเอาเสื้อกาวที่เรารับเนี่ย <laughs> ไปทำงานในโรงพยาบาลค่ะ นั่นเอง เมื่อกี้สอบแลบค่ะ แล้วก็หาสไลด์ตอนแรกหาไม่เจอแล้วก็ตกใจมากหัวใจแบบ
หาไม่เจอเหมือนกันค่ะแล้วก็อู้
ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะทำได้ด้วย
เหมือนกันค่ะ
เห็นเห็นคะแนนน้ำผึ้งอาจารย์ให้60เองไหมเหรอ
อาจารย์บอกว่าเต็มค่ะ นี่คือการสอบนะคะ <laughs> เราคนละกระจานะ ตอนนี้เราสอบเสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วก็
เราจบปี2
ผ่านหมดแล้วจบปี2แล้วค่ะทุกคน
เอ้ยโอ้โห
โอ้ยเออเหลือ HCT อันเดียว
เอานับดิ
แต่คิดว่าน่าจะผ่านนะคะทุกคนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าจบปี2ใช่ไหมคะน้องดาวเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะจริงๆบอกเลขผิดไปแต่ว่าผ่านค่ะ
คือผ่านน้อยผ่านมากก็คือผ่านนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เย้ ก็ใดๆก็ตามก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลิน หรือว่ามาดูเล่นๆฆ่าเวลาก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ หรือว่าการที่เราทำคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเห็นชีวิตการเป็นนิสิตแพทย์มากขึ้นก็ยินดีค่ะ แล้วก็ปิดท้ายไปด้วย ทุกคนให้ดูอีกรอบ คือผมเราแบบว่าสวยมาก แบบให้กระดูก มันสวยปะ ซึ่งเราทำที่ร้าน Pla shampoo ที่ปลวกแดงระยองนะคะ ซึ่งสวยจริงๆทุกคน คือแบบผมไม่เสีย เพราะเขาบำรุงทุกขั้นตอนแบบแน่นมากอลังการมาก ใช้เวลาทำทั้งวันบอกเขาใส่ใจรายละเอียดเวอร์ผมไม่เสียจริงๆคือปลายเราอะเยินมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เราแบบ dip สีชมพูแล้วก็กัดไป3รอบแล้วก็มากัดผมอีกนะคะ แต่ว่า Can you hear it? ว้าว Oh my gosh yeah นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ของร้านทำผมไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> กำลังมองสีผมตัวเองอยู่แล้วก็แบบ ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ